ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเซิร์ฟ ไออ้วนZ นะครับผม วันนี้ก็จะมาเปิดกล่องนะครับผมกล่องใหม่นะครับผมนี่ กล่องล่ามีกะกระเป๋าแรนะครับผม แล้วก็กล่องล่าสไนแรนะครับผม อันนี้ผมก็มาทำคลิปก่อนหน้านี้ครับผม แต่ว่ากล่องบั๊กอยู่นะครับผม ตอนนี้แอดมินแก้นะครับผมก็สามารถเปิดได้นะครับผมวันนี้เติมไป สามารถเติมได้นี่ครับผม เติมโปรโมชั่นนะครับผมกล่องสองกล่องนี้ เติมได้จากการเติมโปรโมชั่น เออพูดอะไรดีอะครับ นี่โปรนี้มีโปรโมชั่น สองพัน ไม่ปรับด้วยครับผม แล้วก็เป็นพกเหมือนเดิมอะสามร้อย สามร้อยเป็นซองพกเป็นพกพันนะครับ แล้วกล่องสามารถฟาร์มได้ด้วยผม ฟาร์มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยาเท่านี้เท่านั้นนะผม ส่วนกล่องล่าหัวกับกล่องล่าตัวอะไรนี่เดี๋ยวผมไป ฟาร์มให้ดูนะผม ของในกล่องก็ แรจะจัดแล้วผมเนี่ยผมกล่องล่ามีกระเป๋าแรแล้วผม มีเป๋าแวนจีบี เป๋าเซลมีสนับด้วยผมเป๋ากุชชี่ธง นี่เป๋าเซลติปิกก็มีด้วยครับผม นี่ของแรงๆกันแล้วผม เปิดยาก โอกาสเปิดได้นี่ก็น่าจะยากยากจะจัดเลยนะผม นี่ต่อไปเราดู กล่องล่าสไนแร่นี่มีสไนจีบีด้วยผมมีแดง มีชมพูดราก้อนบอลมีซองแสนด้วยครับผมซองแสนแท้เลยนะ <laughs> แล้วก็มีเวทม่วงอืมดูดิมีทุกอย่างเลยเวสเซล บาว อาร์ จี บี เกียร์ชมพู นี่พิงค์อันนี้ชมพูแตกต่างไงครับเนี่ยพิงค์กับชมพู โอเคของก็เดี๋ยวเล่นให้ดูครับผม มีอะไรบ้าง ของเกลือเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ยังไงจัดอะ <laughs> เปิดได้นี่คือแบบถือว่าดวงดีจะจัดเลยอะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกล่องมีดดีกว่า แก้แก้ละน่าจะหายบั๊กแล้ว ผมก็ เปิดไปสามกล่องที่แล้วก็ได้แต่มีเกลือๆนะครับผม เห็นไหมโอกาสก็ยากกันนะครับผม เห็นแต่สีเขียวๆ ไม่ได้ง่ายนะเนี่ย <laughs> อ้าวหลุด นี่โอเคครับผมเมื่อกี้ก็หลุดนะครับผม กล่องก็น่าจะบั๊กอยู่หรือมั้งเห็นแอดแก้แล้วอ่ะ ไม่น่าบั๊กกล่องนี้กล่องเดียวครับผมกล่องนี้ก็น่าจะไม่บั๊กเดี๋ยวผมลองเปิดเปิดเลยกันถ้าหลุดอะ คูดาว เห็นปะมันก็ไม่ออกยากเนี่ยหลุดโอเคครับผมเราจะเปิดกล่องไปแบบบั๊กๆเลยนะครับผม โอ้ยเห็นนั้นมีบอกแก้แล้วก็เลยมาทำคลิป เปิดต่อเลยละกันเลยสิบเอ็ดกล่อง เอาเปิดดูแล้วกัน อย่าหลุด <laughs> หลุดอีกแน่นอนเลยป่ะเนี่ย ค้าง ไม่หลุด ไม่หลุด เห็นไหม ก็ออกยากเหมือนกันนะ เห็นไหมได้ของสีเขียวรัวๆเลย ไม่ง่ายนะครับผม ของในกล่อง อืม เรทยากมาก โอเคผมแล้วก็ปิด เปิดมีดครบแล้วนะครับผม เดี๋ยวของใส่เข้าคลังก่อน โอเค ต่อไปกล่องล่าสไนแลแล้วครับผม ไม่รู้จะ น่าจะออกยากจัดได้ผมว่าได้ได้สีเขียวรัวๆแล้วมั้งเนี่ย ลองลุ้นดู ไม่รู้จะหลุดเหมือนกล่องมีดนั้นป่ะครับ เนี่ย ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ
Silhouettes of you are like a taunt.
สีเขียว
Never really know just what you want.
อื ม
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
ยากมาก
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you,
อื ม คือ แบบว่าเราไม่เห็นแบบแสงสีทองผ่านเลยกรอบสีทอง <laughs> เลื่อนไปมีแบบกรอบสีเขียวอะ
and it's twisted, you can get me with the evil voodoo. Got me coming back for
คือแบบยากจัดเลยครับ
Heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red.
อื ม
Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
เราเปิดไปกี่กล่องแล้วเนี่ย เราเปิดไปแปดกล่องละ เขียวรัวๆเลย อืมไม่ได้เขียวอ่ะ
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?
อืม
I don't think you
แล้วเพิ่มอันดับหนึ่งมาหน่อย ได้ของสี สีฟ้า สีน้ำเงิน เขียว คูดาว โอ้ damage สามสามเลยครับเนี่ย เอ็ม หนึ่ง เหลือแปดของสุดท้ายแล้วครับผม
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions,
อืม ยากมากๆอ่ะ
It's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
อื ม ยากครับ จัดๆเหลือเลื่อนไปก็เจอสีเขียวอ่ะ น่าใกล้จะหมดแล้วครับผม
You don't ever wanna set me free.
เหลือกี่กล่องอะเหลือกล่องท้ายละ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้เปิดกล่อง ก็เขียวล้วนๆนะผม โอเคนะผม เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะไป ฟาร์มกล่องล่าหัวกับล่าตัวมาเปิดให้ดูนะผม ของในกล่องนี้ก็ยังมีของอะไรนะผม ร่างของฟาร์มของเติม เราดูว่าของฟาร์มเลยเปิดได้ของดีไหม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าผมแบบนี้ก็บ๊ายบายครับ